ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ สายตกนะครับ แล้วก็ FC นะครับ ผู้ที่ติดตาม Living Channel ทุกท่านนะครับผม วันนี้ถือโอกาสมาลองสตูดิโอนะครับ แคบๆนะครับ พื้นที่ใหม่นะครับ หน้าห้องนอนนั่นเองนะครับผม พอดีจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับสำหรับไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกับพี่ๆน้าๆนะครับ FC นั่นเองนะครับ แต่วันนี้ถือโอกาสมาทดลองนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เพื่ออัดคลิปคลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปเปิดซองนะครับ หรือเปิดเปิดกล่องสำหรับ อของที่ได้รับจาก FC แล้วกันนะครับผม เป็น FC ท่านแรกๆเลยนะครับ ที่ผมได้พูดคุยคร่าวๆเพราะว่าอันนี้เอ่ยชื่อได้นะครับ ก็น้าต้อมนะครับผม ไล Lightlyknock นะครับ Lure นะครับผม อันนี้จะเป็นแบรนด์ของน้าต้อมเองน้าต้อมก็อายุประมาณ สามสิบหก นะครับ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วนะครับ ผมก็ สามสิบเอ็ด นะครับ ปีนี้นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นมิตรภาพอันดีงามนะครับ ที่น้าต้อมได้ส่ง ซองนี้นะครับ มาให้เป็นซอง เล็กๆนะครับ แต่ข้างในทรงคุณค่ามากนะ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าน้าต้อมจะทำเกี่ยวกับ เป็นเหยื่อปลอมนะครับ เป็นเหยื่อไมโครจิ๊กนะ ทางด้านเหยื่อทางด้านทะเลนะครับ เป็นทะเลชายฝั่ง เป็นทะเลแบบออกเรือไปจิกเหยื่ออะไรพวกนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ที่ผมได้พูดไปนี่ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ผลงานของน้าต้อมนะครับ อันนี้ขออนุญาตน้าต้อมเรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าผลงานแกเยอะมากนะครับ ผมก็เลยหยิบมานะครับ มาขึ้นมาโชว์ให้พี่ๆน้าๆได้ดูกันนะครับ เผื่อจะสนใจนะครับ ที่จะไป ติดตามผลงานแล้วก็หาก ต้องการที่จะใช้เหยื่อไมโครจิ๊กนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ผลงานตัวไหนที่อยากลองอยากเอาไปใช้ก็อุดหนุนน้าต้อมได้นะครับผม นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดซองนี้ก่อนนะครับ ซองนี้ มาได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วมั้งนะครับผม ส่งมาตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับ โอ้สิบสามเดือนเมษาแล้วนะครับผมนะครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับผม เรียบร้อย นี่ครับผม ต้องขอบคุณน้าต้อมด้วยนะครับ ของชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้ อันนี้คิดว่า FC ส่งมาให้ผมแล้วกันนะครับ โอ้เล็กมากนะครับ ก็เป็นเหยื่อนะครับผม เป็นเหยื่อนะ โอ้ ว้าว เป็นเหยื่อตัวนี้เลยครับผม ภาพตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับ เวลาน้าต้อมส่งเหยื่อให้ลูกค้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีกล้องที่สองนะครับ ไปถ่าย ก่อนใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายามแกะให้ดีให้ นะครับ จะได้เห็น ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตื่นเต้นนะ <laughs> อ่าใครที่เป็น FC นะครับ อยากส่งอะไรมามาสนับสนุนช่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของชิ้นใหญ่ ไม่ต้องเป็นต้องมีของมีค่าอะไรนะครับ อยาก เอามาให้ได้แกะได้รีวิวกันก็ เรียนเชิญนะครับผมยินดีครับผม ผมมีพื้นที่แล้วนะครับ ว้าว สุดยอด <laughs> ไม่กล้าเอาไปตี ทิ้งที่ทะเลจริงๆครับน้าต้อมครับ <laughs> ผมผมกลัวมันจะติดหิน <laughs> นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นเหยื่อชัดๆให้ดูอีกทีนะครับ เป็นเหยื่อประมาณไหนนะครับ ผมก็พูดแซวกับน้าต้อมไปแล้วว่าถ้าได้ อ่าสวยๆอะไรที่มันมีมูลค่าเหมือน มีมูลค่าทางจิตใจนะครับ มันผมจะเก็บไว้แล้วก็น่าจะต้องห้อยคอแล้ว <laughs> ห้อยคอเข้าหมายเวลาไปออกหมายทะเลนะครับ ไปจิก เพราะว่าผมตั้งแต่ผมจิกเหยื่อมาผมไม่เคยได้เลยนะ อันนี้บอกตรงแล้วก็ มีฟุกที่ซาบิกิแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนเหยื่อ ไมโครจิ๊กนี่ไม่ได้เนาะ แล้วก็เหยื่อปลั๊กนะครับ เหยื่อปลั๊กสำหรับ Slayer Fishing ผมสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าเหยื่อราคาถูกแต่ว่าก็ได้ตัวนะครับ แต่วิธีการตีเหยื่อ ปลั๊กของผมนั้นอาจจะผิดนะครับ เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ในฤดูกาลนี้ครับที่จะไปนะครับ โอเคนะ อันนี้เดี๋ยว นะครับ ได้ละหนึ่งชิ้นนะครับ จากน้าต้อมนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ ก็ได้พูดคุยก็น้าต้อมบอกว่าติดตามตั้งแต่ มีคลิปหนึ่งที่ผมได้ยอดวิวประมาณ สามแสน นะครับ สามแสน ก็กว่านะ เป็นคลิปพลิกชีวิตผมเลยนะ ถ้าใครได้ดูนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นหลักพันหลักร้อยอะไรเงี้ย แต่พอมาคลิปเนี้ยอยู่ดีๆก็ขึ้น พุ่งพรวดนะครับ ก็เลยมีหลายๆท่านมาติดตามนะครับ ยังไงก็ยินดีมากๆเลยนะครับ ที่ทุกคนได้เข้ามาติดตามผมนะครับ จากคลิปนั้นนะนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้รู้แล้วว่ามันคืออะไรก็คือ เสื้อนะครับ อันนี้น้าต้อมไม่ได้ส่งมาเป็นของขวัญหรือของฝากอะไรนะครับ อันนี้เราสั่งนะครับ อุดหนุนน้าต้อมนะครับ เป็นเสื้อนะครับ เสื้อตกปลานะครับ ตอนแรกน้าต้อมจะทำเป็นเสื้อยืดเองนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเอาแบบเต็มรูปแบบสำหรับใส่ตกปลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเสื้อลองตรงนี้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวมาลองกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสื้อ อ่าเสื้อน้าต้อมนะครับผมสั่งไปตอนแรกลังเลไซส์ L นะครับ ก็คิดอยู่ว่าถ้าไซส์ M มันอึดอัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อน้าต้อมเพื่อเปลี่ยนไซส์น่าจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดเลยนะครับ เพิ่งมาส่งวันนี้เลยครับผม ส่งมา โดยบริการขนส่งเคอรี่ครับ Kerry Express โอเค โอเคในถุงไม่มีอะไรแล้วนะครับ อืมนี่ครับผมสีเสื้อนะครับ แป๊ดแป๊ดเลยครับ สีแป๊ดแป๊ดเลยนะครับ นี่ Lightlyknock นะครับผม Lure นะ Lightlyknock Lure นะครับ ไซส์ M นะครับอันนี้ของ ของผมนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปตกปลาจริงๆที่ทะเลหมายทะเลนี่ต้องมีเสื้อตัวนี้ไปแน่นอนนะครับผมแต่ว่าชิงหลิวอะไรก็จะเป็นเสื้อตัวอื่นๆไปนะครับแต่หมายทะเลต้องตัวนี้เลยนะ โอเคมาแล้วนะครับ โอ้โห มันจะมีแบบตัวที่มีฮูดด้วยนะ ไอ้ยะโอ้พอดีครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ตอนแรกผมกลัวเฮ้ยไม่ไม่ใช่ผมกลัวมันเล็กอันนี้โอเคเลย เฮ้โอ้โห ดูดิ สวยนะครับราคา ไอ้ยะเท่าไหร่วะผมลืม สี่ร้อยห้าสิบมั้งถ้าตัวไม่มีฮูดนะครับ ก็มีฮูดเพิ่มอีก เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขแล้วกันผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าราคาไม่แพงครับไม่แพง อันนี้รวมส่งแล้วห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าพอดีมี น้าๆที่เป็น FC ของ สินค้าน้าต้อมเองนะครับผลงานน้าต้อมทำเหยื่อปลอมเนี่ย ก็มาเรียกร้องแบบฮูดนะครับเพราะว่าบางทีเขาต้องการปิดนะใส่ปิดแต่ตัวเนี้ยมันใส่เพิ่มไม่ได้นะครับใส่เพิ่มไม่ได้แล้วก็หาพวก ผ้าบัฟอะไรแทนนะครับหรือใส่หมวกอะไรไปนะครับแต่สำหรับคนที่สนใจที่จะ ใช้แบบมีฮูดก็ น้าต้อมออกออกแบบล่าสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอ่ะก็ขออนุญาตภาพน้าต้อมมาประกอบในคลิปแล้วกันนะครับ ก็สวยเลยสวยเลยลายเหมือนกันนะครับลายเหมือนกันนะ โอ้ สวย <laughs> สวยไหมครับ นะถ้าใครสนใจนะครับอันนี้งานทะเลนะครับแต่จะใส่ตัวนี้ไปตีกบอ่าเพื่อล่อปลาช่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่ว่าผมเหมาะผมว่ามันเหมาะกับงานทะเลเพราะว่า สื่อ ตัวเด่น ตัวเด่นๆเลยก็คือหมึกยักษ์นะครับหมึกยักษ์ หมึกยักษ์นี่หัวแดงๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันเลย ใส่ M นะครับ ผ้าก็ ยู วี นะครับ Made in Thailand นะ อ่ะมาลองกันนะครับ โอเคครับ ความยาว ความยาวผมโอเคนะ แต่ว่า แขนผมมันจะตึงๆหน่อย แต่พอดีไซส์อะนะ พอดีตัวนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าให้มันดีน่าจะ L เลยนะ กระชับเลย อ่าสวยไหมครับ นี่ครับผม ใส่แล้วหล่อเลย <laughs> ตัวนี้จะไม่มีผ้าบัฟแถมให้นะครับ โอ้ พอดีเลย โอ้โห จะพอดีพอดีผมมากๆนะ อันนี้คือพอดีมากๆเลยไซส์ M นะครับ แต่ว่าถ้าผมอ้วนกว่านี้หรือ กินเยอะกว่านี้อาจจะแน่นเลยนะ <laughs> นะ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ นะครับ ถ้าใส่ดีจริงนะครับ เดี๋ยว อาจจะต้องอุดหนุนน้าต้อมอีกเพิ่มอีกสักตัวนะครับ แต่ตอนนี้เสื้อตกปลาผมก็เยอะมากนะฮะ แต่ที่ อุดหนุนเพราะว่าหนึ่งคือลายมันโดนใจจริงๆนะครับ คงต้องมีครอบครองไว้บ้างสักหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับผมปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกอ่ากินอิ่มแล้ว <laughs> กินอิ่มแล้วมั้งครับ <laughs> โอเคนะครับนี่ครับผมยืดพอดีโต๊ะมันบังหน่อยฮะขออภัยครับ อืม นะครับต้องไปลองดูว่า ใช้งานจริงนะครับเป็นยังไงนะครับนี่ด้านหลังครับเหมือนกันนะครับด้านหลัง แขนพอดีนะตอนแรกผมคิดว่ามันแน่นแต่ว่า ก็กระชับพอดีเลย เหมือนเราใส่ ปลอกแขนนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แน่นอะไรมากมายขนาดนั้น นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะงานทะเลนะครับ ทั้งอุปกรณ์ เหยื่ออ่าไม่ใช่อุปกรณ์ดิ ทั้งเหยื่อนะครับน้าต้อมจะเป็นงาน handmade นะครับก็คือทำด้วยมือนะครับทำด้วยมือทำกับ อาจารย์คือทำเป็น เล็กๆนะครับทำเป็นงานล็อตประมาณร้อยสองร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองติดตามนะครับ ไปที่ Facebook นะครับแล้วก็จะมีเพจ หรือเปล่าหรือเฟซ Facebook แยกนะครับที่ทำมาเฉพาะเป็น Lightlyknock Lure ตัวนี้นะครับที่ที่ทำเหยื่ออยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจะมีผมขึ้นให้ที่หน้าคลิปนี้แล้วก็ถ้าใครอยากได้ลิงก์ก็จะอยู่ข้างใต้คลิปนะครับเพื่อคลิกเข้าไปติดตามน้าต้อมไว้นะครับผลงานของน้าต้อมนะครับ แบรนด์นี้เลยครับ โคตรเจ๋ง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของ Living Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงาน เหยื่อนะครับ เหยื่อตกปลาไมโครจิ๊กของน้าต้อมไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ คลิปสั้นๆแล้วกันนะ ไม่ถือว่ายาวมากนะครับ มาแกะซองนะครับ แกะซองอันนี้คือ FC ส่งมาให้นะ FC ก็คือน้าต้อมนั่นเองน้าต้อมส่งมาให้ตอนแรกนะครับ แต่พอเสื้อออกผมก็เลยรอจังหวะที่จะมาทำคลิปเดียวแล้วกันนะครับ เพราะน้าต้อมบอกว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ สั่ง อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆไม่ถึงสองอาทิตย์ก็เนี่ยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่งมาแล้วนะ น้าๆหลายคนก็น่าจะได้รับแล้ว เราก็โพสต์ไป ที่เพจนะครับ แท็กไปที่เพจของน้าต้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวยังไงผม เหยื่อตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้ ต้องมีวงแหวนอีกที นะครับ พอดีผมถักสร้อย เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ห้อยคอ <laughs> เวลาออกหมาย ตกปลา ทะเลนะครับ ทะเลชายฝั่งนะครับ แต่จะเอาไปตีแบบ ตีเพื่อล่อล่อปลานั้นไม่กล้าจริงๆครับ เพราะชิ้นนี้เราได้มาแบบ โอ้โห ได้มาจากที่น้าต้อมมอบให้นะครับ เป็น ของขวัญแล้วกันนะครับ จาก FC นะครับ ส่งถึง Living Channel นะครับผม ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวยังไงเก็บไว้แล้วก็หาห่วงที่ใส่กับสร้อยคอได้นะครับ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ยอด กำลังดี <laughs> ถ้ามีโอกาสอุดหนุนไซส์ L ครับผม แบบฮูด โอ้